โอ้นี่นี่นี่โอ้ถึงกึ่งช่องเลยพี่น้องนี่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 ตัวนึงนี่นี่ยืดลงมตัวนึงนี่นี่หนุ่งเอ้พี่น้องเอ้ยนี่นี่โอ้เชื่อนี่ตัวนึงยืดลงนี่พี่น้องตัวนึงยืดลงนี่ อ๋อรูดดินั่นนี่พี่น้องชองตัวนี่นี่ครับสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องปลองไฟเบร์สุขสุขคนเนาะมื้อนี้ยินดีตอนรับเข้าวซุ้ซงบ่าวส้มอีกเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องมื้อนี้บ่าวส้มพาพี่น้องมาติดนกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวส้มมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เดือดตั้งนั่นนี่แหละ หมึอก้อนเขามาสองคนแต่สิบแปดตัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามือนี่บาสมมาผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะบาสมมาผู้เดียวมาหลุนกันว่าบาสมสิได้ไล่บอลเนาะได้ไล่ก้อนหมึอก้อนบอลเนาะพี่น้องเนาะบาสมมาไกลได้มือนี่พี่น้องเนาะแล้วบาสบาสมสิบท้ายตอนไซให้พี่น้องเบิ้งคือเก้าพี่น้องไปหลุนตอนยามบัดเดียวเนาะพี่น้องเนาะบาสมสิภาพพี่น้องไปเบิ้งตอนยามบัดเดียวว่าเขาสิได้ไล่บอลสิมานบอลเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้อง บ้าส้มไซตตังแล้วเรียบร้อยพี่น้องบ้าส้มผักพรอนแล้วประมาณสิบสามนาทีนี่แหละเดี๋ยวนี้บ้าส้มกําลังสิเริ่มไปยามเนาะพี่น้องเนาะเขาไปหลุ่นกันเนาะไปหลุ่นนาบ้าส้มกันว่าเขาสีไหนจักโตเนาะพี่น้องเนาะไปเขาไปกันเลยพี่น้องบ้าถึงจักลังบ้าถึงจักโตเลยพี่น้อง ว้าถึกเทะพี่น้องถึกเทะนั่งก็ปกนี่พี่น้องได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้องได้แล้วตัวหนึ่งนี่ยขวักเรื่องพี่น้องเนาะ mang mình cứ đấy, chơi cho này, nó có nó không, có đai không, này, nó im nó cho nói với nó, to nhỏ nó, song to là với nó, song to là, đây song to ได้สองัวแล้วยังต่อไปนะพี่น้องเรองนีบุถึ

นี่นี่โอ้น I mean? ้นี่ตัวนึงยืี่พี่น้องนี่ตัวนึงยืดรมนี่นี่นี่น้องช่องโตเลยพี่น้องนี่เาใส่ช่องใหม่ถึงช่องโตเลยโอ้คักคักคักเป็นสีโตแล้วพี่น้องอะไรสีโตแล้ว

นี่พี่น้องมันออกจากใหม่แล้วก็บินไปบินมาทั้งสองโตเลยพี่น้องนี่ไล่เอาหน่ะพี่น้องเนาอยองโตเลยนี่เป็นหกโตแล้วพี่น้องได้เป็นหกโตแล้วฮะเกือบว่าได้ครัๆพี่น้อง ส้มยำตังมดเล่าพี่น้องทำนับบงนกไว้ได้จั๊กโตพี่น้องเนาะมุ่งหนีบ้มันพี่น้องบ้าส้มยำตลบเดียวพี่น้องเนาะบ้าส้มหมากไก่ได้แล้วก็บ้าส้มหมากผู้เดียวได้อยากเสาร์กับปเสาเนาะพี่น้องเนาะทำมาช่วงคนแทรกจิกับแรงกับยำลบเลขอีกเนาะพี่น้องเนาะแต่บ้าส้มบม่อยากอยู่แรงไล่ลดลดจัก๊กผมมีไฟตาได้เนาะพี่น้องเนาะ หน, aja, out lar, totally หน entonces, ึ hmm? ok ่งตัวสุวขวากเรื่องไม่ได้พี่น้องสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวพี่น้องเด็ดตึ้นหกตัวพี่น้องบ่เป็นย่างเนาะพี่น้องเนาะเหามักเด้หามักมาโลเหามักมาลินเนาะยุป้ายุผู้ได้น้อยเหาก็เอาได้ไล่หาก็เอาเนาะพี่น้องเนาะเหามักมากเนาะพี่น้องเนาะ มือนี้บ่ได้บางเที่ยมมือนาเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนะาะเหามักมากบ่เป็ญญนยะังเนาะพี่น้องเนาะผู้ดใดเห็นคลิปนี้ก็ฝา,ากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวส้มได้เนาะผู้ดใดมักคลิปแบบนี้ก็กดแชร์ให้บ่าวส้มได้พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่าวสม้มขอโจ้สมนีกก่อนเนาะ่านะานี้ขอกล่าวคข้ามาสบายดีเด้อพี่น้องทุกคนเนาะบ่าวสม้มขอบคุณทุก่อนนะพี่น้องเนาะ